มาเบิ่งสวนพี่น้อง มาเบิ่งสวน ลุงกับป้าเพิ่นปลูกค่ะ หลังฤดูการเก็บเกี่ยวแล้วเนาะค่ะเนาะ กำลังงามค่ะ กำลังงาม หอมกำลังงามจ้ะ สวนลุงนะ บ่แม่นของเจ้าของ เจ้าของเฮ็ดหยังบ่ได้ ยากแต่นำควายพี่น้องเอ้ย กำลังสวยเลย กำลังสิลงหัวสงะสงิเด้นี่ งาม กำลังงาม อย่าให้มันงามหลาย หอมส่ำนี่แหละกำลังดี
แต่ว่ามันกำลังเป็นกออยู่เนาะ
จ้ะ ต้องถ้างามหลายบ่ลงหัว กำลังงาม แตงค่ะ แตง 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 แตงกวาบ่หรือแตงหยัง
แตงกวา
แตงกวาค่ะ กำลัง แตงกวางามค่ะพี่น้อง งามงาม กำลังออกมือค่ะ กำลังเป็นดอกแล้วตัวนี้ โอ้ มาเคี่ยวถ้าเป็นดอกแล้ว เป็นดอกแล้วจ้า เพิ่นออกมือเพิ่นก็เป็นดอกแล้วค่ะ งามบ่พี่น้อง งามบ่ โอ้ย ยามแลงก็หดค่ะ ถอนหญ้าแล้วก็หด นี่ก็อยู่ซื่อๆนะพี่น้องเนาะ เบิดมื้อเบิดเว็นค่ะ โอ้ย เบิ่งกระเทียมตาอ่อนซ้อนค่ะพี่น้อง กระเทียมงามขนาด กระเทียม แต่ขึ้นแบบนี้ละงามค่ะ ถ้าเพิ่นสิบ่งามน่ะขึ้นมาใบเพิ่นก็ไหม้แล้วดอก ปลายใบเพิ่นสิไหม้ อันนี้งาม ถือว่างามหลายค่ะ อาจจะถี่ไปหน่อยหนึ่ง <laughs> ค่ะ ถี่ไปหน่อยหนึ่งค่ะ ถี่ค่ะ เพราะว่าต้องคืบหนึ่งอะ พอดี ได้สองหนานเหมือนซ้ำนี่
แม่น ไปถี่ว่าซั่น
ถี่ขนาดเลย แต่แม่นฮอดอันนั้นอีหลีได้สองหนานบางใหญ่พุ้นเด้นี่
แต่ว่าหอมนี่ข้อยก็ยังว่าดี
ผักชีค่ะ ผักชีค่ะ ผักชีหอม ผักชีลาวสลัด สลัดนี่ก็แยกออกมาปลูกได้ มันจั่งสิงามนี่ หม่องว่างๆนี่แยกมาปลูกโลดนี่
ว่าสิบงมื้ออื่นก็ ค่ะ เลยสิลกบงว่าซั่น
นี่ สลัด สลัดค่ะ สลัด งามบ่พี่น้อง งามบ่ ป้าว่าลุงเพิ่นกะกำลังหด กำลังถอนหญ้า ผักขมหลายขนาดค่ะพี่น้อง ผักขมหลายหลาย สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้าจ้า